สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ซากุระเมืองไทย หรือต้นชมพูพันทิพย์ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับโทษทีครับถนนที่ดูอยู่นี้คืออยู่ในตัวมหาวิทยาลัยแล้วนะครับชื่อถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขับรถ เวียนชมก่อนแล้วก็ ค่อยลงพาไปเดินชมนะครับ ต้นชมพูพันทิพย์ช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เนี่ยผมอยู่ที่ถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์ KU มีรถบริการนักท่องเที่ยวนะครับ เข้าใจว่าจะไม่ได้ให้ ขับรถไปตามถนนคงจะเป็นลักษณะการเดินเข้าไป เดี๋ยวผมหาที่จอดแล้วก็พาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ เนี่ยก็เขียนทางเลี่ยงเข้างาน เนี่ยคนมาเดินถ่ายรูปกันเต็มเลยฮะ เราเรียกถนนนี้ว่าซากุระเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวเราวนไปที่จอดก่อนแล้วคงต้องเดินแล้วมั้งฮะ นอกจากตรงนี้จะมีซากุระเมืองไทยก็ยังมีถนนสายยูคาด้วยนะฮะ ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆชมแล้วลองย้อนกลับไปดูได้นะครับเดี๋ยววันนี้พามา ชม ต้นชมพูพันทิพย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขา กำแพงแสนนะฮะวิทยาเขตกำแพงแสน เดี๋ยวเราเห็นซ้ายมือเดี๋ยวคนยืนถ่ายรูปเดี๋ยวอาจจะขับรถเวียนให้เพื่อนๆชมแป๊บหนึ่งก่อน เนี่ยฮะนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ ชมพูพันทิพย์ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ออกมาทาง กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวหาที่จอดดีกว่าแล้วก็พาเพื่อนๆลงไปชมนะครับ เดี๋ยวรถนักท่องเที่ยวเต็มเลยฮะ หลังจากที่เราหาที่จอดรถได้แล้วก็พาเพื่อนๆเดินลงมาชมนะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวพึบเลยฮะ สวยเลยฮะต้นชมพูพันทิพย์บางต้นนี่แทบจะไม่มีใบเลยฮะมีแต่ดอก ซูมดูใกล้ๆให้เพื่อนๆชมนะครับ ต้นชมพูพันทิพย์ ซากุระเมืองไทยให้ดูบรรยากาศ ที่เป็นภาพ perspective ทางมหาลัยไม่อนุญาตให้คน ขับรถเข้ามานะฮะ เป็นเหมือนถนนคนเดินดินแดนซากุระ ดินแดนแห่งต้นชมพูพันทิพย์ปูยาวลึกไปถึงข้างในนู่นเลย นู่น ยังไม่มีใบเลยฮะ น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรช่วงดอกช่วงสุดท้ายของฤดูกาลแล้วมั้ง กลางเดือนมีนาคม ท่องเที่ยวปึ๊บ โอ้สวยเลยนะครับ ได้ฟิลนึกว่าเดินที่ญี่ปุ่นแล้วเพียงแต่ว่าอากาศไม่ได้แค่นั้นเองร้อน ตอนนี้น่าจะ40 องศา แล้วก็ร่วงเต็มพื้นเลยนะฮะ เนี่ยมีแต่ใบเอ้ยโทษทีมีแต่ดอกม.เกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ น่าจะเป็นร้อยๆต้นเลยโอ้ตรงนี้สวยเลยครับ
ผมดูพี่คือของ
โอ้ตรงนี้สวยเลยยาวตลอดเลย ส่วนดอกที่ร่วงที่พื้นก็เยอะเลยฮะ อ๋อตรงนี้สวยเลยครับ มีช่วงหนึ่งที่ห้ามรถ ขับเข้ามานะฮะก็คือเป็นช่วงนี้นะฮะ แต่ช่วงหลังเนี่ยก็จะอนุญาตให้รถขับ เข้าไปชมได้นะครับ เดี๋ยวเดินพาเพื่อนๆเดินชมก่อนแล้วเดี๋ยวผม พาขับรถเวียนชมนะครับเนี่ยโหดอกสวยเลยตรงนี้จะเป็นส่วนที่ รถสามารถเข้าได้แล้วต้องเดินต้องระวังหน่อย นี่มีแต่ดอก ถ้าเพื่อนๆมาก็เรียกอะไรจะมาก็ต้องอาจจะต้องรีบมาแล้วเพราะว่าลักษณะเหมือนดอกเริ่มโรยแล้วนะ อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายของปี ของต้นชมพูพันทิพย์แล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้จะให้อนุญาตให้รถ ขับรถชมได้ ผมพาเพื่อนๆเดินชมดีกว่าครับผมว่าได้ฟิลกว่า เนี่ยดอกร่วงนะฮะทยอยร่วงแล้ว เนี่ย ถนนลึกเข้าไปเลยไกลมากเลยฮะที่เป็น ผมน่าจะเป็นหลายร้อยต้นเลยฮะเนี่ย นักท่องเที่ยวพึบ มาเก็บภาพวันหยุดวันนี้เป็นวันหยุดฮะวันอาทิตย์ตรงกับวันอาทิตย์ โอ้โหดูต้นนี้ ไม่มีใบเลยครับ มีแต่ดอก ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องของการมาชมดอกชมพูพันทิพย์ทุกปีเลยนะฮะม.เกษตรวิทยาเขตกำแพงแสน เนี่ย ต้องยอมรับเลยครับว่าสวยงามมากๆ เนี่ยพาเพื่อนๆชม อันนี้สามารถจอดรถได้ด้วยครับ ไม่มีค่าเข้าชมด้วยนะฮะ สวยเลยฮะ มาเก็บภาพมาเก็บบรรยากาศ ฟิลญี่ปุ่น แต่ในอากาศ ความร้อนของเมืองไทยกัน ซึ่งเป็นต้นชมพูพันทิพย์เป็นต้น ออกดอกหน้าร้อนนะมันก็เลย เต็มไปหมดเลยฮะบานสะพรั่งเลยฮะ แล้วก็ถึงแม้นักท่องเที่ยวจะเยอะนะฮะแต่ก็ด้วยความยาวของถนนที่ปลูกชมพูพันทิพย์ก็เลยทำให้คนไม่แออัดด้วยครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาแล้วก็ เดินน่าจะไม่ไหว เพราะทางยาวเลย เนี่ยโหภาพตรงนี้สวยเลยครับ เป็นปลูกเป็นขนาบไปกับถนน ยาวเลยฮะ ตัวนี้อาจจะแซมใบหน่อยเขียวหน่อย โอ้เต็มดอกปุ๊บจะโรยกับปุ๊บอย่างนั้นนะ มีทั้งส่วนที่ขับรถชมได้แล้วก็เดินชม เดี๋ยวนักท่องเที่ยวถือกล้องถ่ายรูปกันปุ๊บพับปุ๊บพับเลย ซากุระเมืองไทยนะแต่คล้ายเลยฮะคล้ายดอกซากุระที่ญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆขับรถชมดีกว่าเราเดินไม่ไหวแล้วก็ ดูว่ายาวจะเป็นเส้นทางยาวขนาดไหน เมื่อกี้พาเพื่อนๆ เดินชมแล้วนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆขับรถชมบ้างฮะเมื่อกี้ซ้ายมือนี่คือถนนคนเดินขวามือที่เรากำลังจะเลี้ยวก็คือส่วนที่สามารถขับรถ ชมซากุระเมืองไทย หรือว่าต้นชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้นะครับเนี่ยพาเพื่อนๆขับตรงนี้จะอนุญาตให้รถเข้ามาขับชมได้นะครับ ชมกันไปยาวๆเรื่อยๆเลยฮะเพราะว่า ต้นชมพูพันทิพย์ เมื่อกี้มีป้ายแจ้งว่าปลูกตั้งแต่ปี 2520 นะครับ รวม 50 ปีเลยฮะ ได้ฟิลเหมือนมาญี่ปุ่น แต่อากาศก็ 40 องศา เนี่ยให้ยาวเลยฮะ แต่ช่วงปลายๆนี่คนอาจจะน้อยแล้วเพราะว่าทางมันยาว ในตรงนี้สามารถขับรถชมได้เลยนะครับ เนี่ยยาวๆเลยครับมีน่าจะมีเป็นหลายๆร้อยต้นเลยฮะ อยู่ไม่ไกลนะครับ กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของฤดูร้อนของปี 2568 ที่เป็น ล็อตสุดท้ายของต้นชมพูพันทิพย์แล้วว่าดอกเริ่มทยอยโรยแล้วนะฮะ เนี่ยยาวเลยครับเพื่อนๆครับแต่ช่วงนี้คนจะน้อยแล้วคนจะอยู่ด้านหน้าๆที่เป็นช่วงที่เป็นถนนคนเดิน วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นชมพูพันทิพย์หรือเรียกว่าซากุระเมืองไทยนะฮะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน เป็นช่วงฤดูกาลของการชมต้นชมพูพันทิพย์ที่นี่นะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับ